หน้าเสียงที่ปีนได้อยู่ดอกเพิ่นบ่ทำนักเพิ่นบ่หลาย
อ่ามาดูนะครับ สุดยอดเลยน้อง
ถนัด
นี่นะฮะดูนะครับนี่แหละ
ก็วันนี้หลายๆท่านอาจจะตามขบวนไม่ทันนะคะ
เราจะเข้าไปชมสวนแล้วนะครับชมสวน
อ่า
ก็ยินดีต้อนรับนะคะหลายๆท่านจากตำบล
เราขึ้นต้นนี้เลยดีกว่า ถ้าพี่น้องต้องการจะเก็บเป็นผล
นี่นะครับอ่ามาดูเส้นทางเข้าสวนเงาะนะครับ
ทานนะคะเอาไว้ไว้
วันนี้สามารถหยิบทานได้เลยลงทะเบียนหนึ่งร้อยเก้าบาททานให้อิ่มนะครับแต่ถ้าจะเอากลับบ้านเราก็ช่วยกันสนับสนุนช่วยซื้อ
ให้มันมีภาพสวยๆตรงนี้ก่อน
นะครับเงาะนี้ปลูกเมื่อ ปีห้าเจ็ดนะครับนี่โห โดยพระนะครับท่านก็ตรงนี้อยู่บนคันคูโบราณนะครับถือว่าเป็นเนินชลประทานโบราณนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ทุเรียนบ่
นะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวไปหมดละนี่เห็นไหมดูเงาะนะครับเยอะแยะเลยเนี่ยวันนี้มีคนที่อยู่ใกล้เรานะครับน้องสมยงนะครับจะได้ให้ข้อมูลว่ามันปลูกช่วงไหนอย่างไรนี่พี่น้องเราเยอะแยะเลยโอ้โหนี่ท่านพี่น้องเรานะครับอ่าอ่าอ่า
เดินให้อ้อมจะพาออกไปทะลุทุเรียน
ดูนี่ฮะโอ้โห เงาะในนี้ประมาณกี่ต้นครับท่านครับ
ตาเป็นยังไงนะคะตอนนี้
โดยประมาณ
เจอแล้ว
ร้อยกว่าต้นร้อยกว่าต้นเลยนะครับซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่
ผลผลิตได้มาประมาณห้าปีแล้วค่ะ
มีผลผลิตอยู่ห้าปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูพี่น้องเก็บกินอย่างมีความสุขนะครับนะนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับพี่น้องเรา นะฮะทานได้เลยนะครับทานให้อิ่มนะครับแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับกลับไปนะครับร่วมทำบุญนี่พี่น้องที่มาร่วมปั่นในวันนี้นะครับ
เจอเลยค่ะ
อ่า
ไม่มีไม่ไม่มี
เดี๋ยวเราต้องเดินไปหาเขานั่นแหละ
มีแค่เงาะนะคะ
อ่านะครับตรงนี้ก็เป็นโซนของเงาะเดี๋ยวมีโซนทุเรียนด้วยนะครับท่าน นี่โอ้โห
มา
นะครับนี่ท่านมาดูผมให้ดู
ช่วยประชาสัมพันธ์
นะครับบันทึกไว้นี่นะครับเป็นความทรงจำในวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้า
ที่วัดนะคะ
พี่น้องเรานะครับก็
ใครที่
มารับประทาน
นะคะจะ
เงาะเก็บเงาะจะปีนเงาะก็ได้นะครับให้ผลผลิตมานะครับ อ่า
เออทายขึ้นไป
โอ้เนี่ยนะครับแม่
ก็ระวังต่อหน่อยพึ่งหน่อยนะคะเราก็เจอไปรังหนึ่ง
สุดยอดเลยนี่นะครับพี่ชาย นะฮะ
หรือใครปีนไม่ได้นะคะก็อันนี้ชิมอยู่ด้านล่างนะคะเรา
มาดูนะครับ อร่อยทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหโอ้ผู้ใหญ่สัวนี่มาด้วยนะครับ นะครับนี่ ฝรั่งก็มีนะครับฝรั่งกิมจูนะฮะนี่ นะครับมันกล้วยหอมทองโอ้โห นี่นะครับร้อยกว่าต้นครับสวนเงาะแห่งนี้จะเป็นของวัดนะครับ อ่าซึ่งวันนี้นะครับก็อิ่มบุญกันอิ่มบุญมาชิมเงาะอิ่มบุญ เงาะรสชาติอร่อยนะครับหวานกรอบเลยทีเดียว นะฮะ
อ่า
นี่นะครับ
มาที่นี่ไม่มีไม่ใช่มีแต่เงาะให้เราได้ทานนะคะวันนี้มี
พี่ผอยางทะลุไปเอาบักทุเรียนเขาของบกเขามากัน
อืม
ยางยางไปเอาบักทุเรียนก่อนบกยังบกเขามา
อ่า